สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีสู่ผู้สู่คนสู่หม่องสู่บ่อน พบพ้อกับช่องน้องแคทคือเก่าพี่น้องในยามแลงๆ สบายดีป้าลุงนะแม่ลูก สวัสดีครับ ไปยังยัง อ้าว ก้นขี้ถังหักว่ะ ลุก ลุกละ ปัดออก บ่เป็นหยัง คนเก่ง ครอบย่างเบิดขึ้นแต่เทิงฟ้านะ ไปไป ย่าง เบิ่งในตี้หนทางนะ ย่างนะลูก เจ็บแล้วหาก้นขี้ถังแอกโลด โอ้ มันโต่งเอาก็ได้ เอ้า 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 ลงมาเผากะกับไก่น้อยพี่น้อง ให้แม่ใหญ่ขึ้นไปสุบหน่อไม้ ต้มหน่อไม้ไว้ให้แม่ใหญ่สุบ อัดดีๆ เด้อ ไปย่างย่าง ปูแม่ใหญ่ปู
เหนียวเลย เหนียว
เช็ดใส่ส่งนะลูก
เช็ดแม่
เช็ดใส่บักหลานะก็ได้ บ่แล้วอีแม่ก็ซัก ไปย่าง
แม่จาก
ซักนั่นแหละ ไป โอ้ พายกับไทยเอาเนาะ บอกแม่ดำนะแม่ แม่ดำขึ้นเมือสุบหน่อไม้ งาก็เมือได้อยู่เฮือนอีเหียนพู้น มีแต่งาดำ เฮือนแม่ใหญ่เขียวกับเฮือนไอ้คงก็มีแต่งาดำ เบิดแล้วนี่ หมดหรือยัง พลาดก้นขี้ถังแอกโลดเมื่อกี้นี่ โอ้ ภายใต้กะไทย ลูกฮวกมันกะเข้าห้องขี้ไถเบิดแล้วบาดนี้ โอ้ สับหนามน่ะ สับอยู่คู่ปี มีอยู่คู่ปี เอาบัดเจ้าหาว่านาตาเป้บ่มี
มีก็บ่ได้หลายเด้ เบิ่งในตี้กองหนึ่งพุ้น เบิ่งในตี้กองหนึ่งพุ้น สบายดีพี่น้อง เบิ่งในดูแต่ละกองน่ะ หน้าตีนมึงน่ะแฮงหลายน่ะ แดง
ไม่ แต่ละกองก็สิเฮ็ดเอาได อย่าผูกใส่ซะบัดนี้
โอ้ บ่ยามแลงแล้วมื้อให้อีตวนเบิ่งเอาบ่
เออ มันปลูกเอาขี้งัว หนามว่าสิ กูบ่ไหวสับว่าสิ สับอยู่คู่ปี
สับอยู่คู่ปีนะ ยิบอยู่คู่ปีแล้วนี่
บ่เบิดจักเทื่อ หน้าพอขัวยังฮู้จักบาง คือว่าแล้วงัวควายบ่ได้เมือน่ะเนาะ ลา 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 ระวังเหี่ย ในมือนะ
ไปซื้ออยู่ไสอีกอะ ฮะ
ฮ้านลุง ฮ้านลุง ฮ้องปันเสี่ยวหลาย
ซื้ออยู่ไสก็ บ่ ซื้ออยู่ไสก็เว้าใหม่ดู บ่ได้ยิน อะไร
ผู้ป้าเอื้อยมึงไถนาผู้
เห็นตะกร้าเด้
บักหำเผา
โอ้ย จะแม่มาฉีดใส่หู
บักหำเผากล้าเด้อ อีแม่ไปถ่ายคลิปเด้อ มันสิเหี่ยแน่อันนั้นนะ มันสิเหี่ย
บ่จักแมงหมี่ บ่จักสิช้างตอมหูตอม
ไอ้ปะ
บ่ได้ไปดอกสิเผากล้า บักหำเผากล้าเด้อ อีแม่ย่างไปถ่ายคลิปป้าเอื้อย ไถนา อีแม่ก็มาเด้อ เอาบักหำไปถ่ายคลิปให้อีแม่ซะ เอาปะโทรศัพท์นี่ พูน
ไปส่งมึงตะกะทางนั้นพระเจ้า งัวลงตะกะทางนี้ ดูเสียงงัวฮ้องไปส่งหาบ่เห็น ส่งมาทางเบื้องนี้ ย่านแต่ควายหั้นแหละมาผ่า แต่ผู้เจ้าไปไล่อยู่ควาย
ไผไป หั่นน่ะควายพ่อใหญ่
เอ้า เราไล่มาเลย
นี่ เราไปไล่มาแล้วก็บ่ให้มันลงติ
เขาออกยาวไปเลย
เขาออกยาวไปเลย ยังบ่ได้พุยอยู่
อันหญ้าก็กำลัง
ล้มใส่น้ำเด้อ นำมันลงไปเห็นเอาได้ก่อหมากปุ้งนะ
สั่นลงไปยังหน้าปู่นะ ปู่สิหาสั่นลงไป ปู่
อันทางออกหนองนกเขียนหั่นน่ะ เขาหากะหว่าน
โอ้ย หากะหว่านก็มีคือกันหั่นแหละ
โอ้ เอาดินเข้าเฮือนบ่นั่น
เอาใหญ่ออก
ดินเถื่อนมาจึงโกะจะโกะ ขุดออกบ่
เอาใหญ่ออก
ก็ให้แค่ไปหาลูกมันออกก็ได้
อิหยังออก
กินอยู่หน้าพี่ยังบ่มีหมด
พุ่นป้าเอื้อยมึง ละฮวกมันกะเข้าก้อนขี้ไถเบิดแล้วป้าเอื้อยเอ้ยบาดนี้
อยากกินด้วย อยากกินเด้อ เจอ
จักมื้อสิไปสู่แม่น้องดำลงสอน นางปิดฮ้าน สิหว่านมาแล้วก็บ่หว่านลุงก็ได้ คันเบิ่งคลิปก็ฟ้าวหว่านมาแล้วแน่เด้อ ข้าวน่ะเด้อ เด้อลุงเด้อ พ่อน้องดำน่ะ ฟ้าวหว่านมาแล้วแน่ อยากไปสู่แม่น้องดำสอนฮวกนี่
ลูกนางก็แล่นขึ้นทางเหนือ อีแม่หนูมึงลงมาทางนี้ก็แล่น
พ่อ ป้าเอื้อยไถนาอยู่พุ้นพี่น้อง ชุดขาวๆ พุ้น เด้พุ้น พุ้น มันล่มข่อยบ่ได้ไปเอาขึ้นซอยได้เด้อ ข่อยสิบอกให้ หากว่าพืชมันก็สิงามอยู่ดอก มันเป็นนาเหือเนาะ แล้วลาวผัดดำ ไปฮ้านค้า ไปซื้องา พี่น้องเอ้ย บ่เอาซะแนวกินน่ะ ไปเอาแนวเล่นนี่ 20 บาทนี่ หิวนมนั่นแล้วจังว่าไปนำนั่น ไปแล้วผัดบ่เอาซะขนมนั่น ไฟดับได้เดี๋ยวนี้นะ ไฟดับ ประมาณชั่วโมงหนึ่งแหละ
มาเขา
เขาแปลงหม้อแบ่งอยู่บ้านด่านตาคำวะ
ไปลงนา
หึ ไปใส่ลูก หึ ไปใส่ อ่ะ ยืนดีๆ สิถ่ายรูปให้
เจยุง
ยุงกิน ยิ้มแน่ ปิ่นหน้ามา โอ้ สายตา โอ้
ร้อยบ่ได้ไปนำบ่
หาไป
เว้าดีๆ นะลูก เว้าม่วนๆ แน่
เจ็บใจ
บอกให้แม่ดำขึ้นเมือ ไผสิแม่หมอหน่อไม้อีแม่
ข้างว่าหยังบ่ทันได้ขึ้นยาก
อะไรก็ต้มไว้เฮ้ย บ่แล้วเพราะว่าคือบ่ต้มถากูเพราะว่า
คั้นอยู่บ่ล่ะต้ม
คั้นสองน้ำหนึ่ง แขนปวดสูบน้ำ
แม่เมื่อยเปล่า
หึ
แม่เมื่อยเปล่า
บ่ อีแม่บ่ได้เมื่อย ไผเมื่อยนะ
เฮา
<laughs> เจ้าของเมื่อยแล้วมาถามหมู่ คันพลาดตกลงหั้นน่ะ ละแม่ตีซ้ำ
หยด
เฮา อยู่กะ
เฮา
เคี้ยวเอาอยู่ มีน้อยหนึ่งมาให้นางก็บู๊
ย จางน้องนี่แหละ
ฮะ
เฮามีจางน้อง
บักหำมีทางลง
เออ
บักหำลงอยู่ไสลูก
ลงนี่
เออ เก่งแท้
อุ้ย
เขาเรียกมาเขา
อาบน้ำ
ฮะ
อาบน้ำนี่
มันอาบน้ำ
เออ
บักนาคนี่มันอาบน้ำนะ
เออ
โอ้ย บักนาค
แม่นเขาคบบ่ฮะ
ให้เขาคบมันแล้วนะแม่เอ้ย
ไปทางอันนะฮะ ไปทางมาพ่อใหญ่ปี
เมา ไม่ได้ออกแล้ว ไม่ได้ออก
นี่นะ นี่มดนี่ลูกนะ นี่ นี่ อย่าเข้ามาใกล้แม่บอกนะ
ไม่อยากออกเลย เขาไม่อยากออก
เอาเป่าให้ป้าลุงเบิ่งแหน่
ใจให้เป็น
ใครเป็นน่ะแหละ หันแห้งๆ อย่าเฮ็ดแนวนั้น กะหันออกๆ หันแนวนั้นแหละ กะจับโจ้ๆ อันนี้ติ ไผสิจับยาว มือทั้งลุ่มกะกำแน่นๆ